มาป้ายยาเหล่าบรรดาทาสแมวและทาสหมาทั้งหลายกันค่ะ ด้วยเจ้าตัว Mao ฟรีซดรายนะคะ จะเป็นเนื้อสัตว์ freeze dried นุ่นได้มาสามรสจะเป็นเนื้ออกเป็ดนะคะ เป็นอกไก่ แล้วก็จะเป็นตัวแซลมอนนะคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากนะคะทุกคน ตัวเนื้อสัตว์ฟรีซดรายนี้นะคะ จะเป็นเกรดอาหารคนเลยทุกคนเหมาะสำหรับให้เป็นขนมหรือว่าโรยบนอาหารเพื่อให้น่าทานได้เลยนะทุกคนสำหรับน้องหมาน้องแมวที่เบื่ออาหารก็สามารถเอามาเทให้น้องได้เลยนะทุกคนแบบไม่ต้องกลัวเสียสุขภาพแล้วก็ปราศจากสารปรุงแต่งด้วยนะตัวเนี้ย ตัวนี้เขาจะไม่ได้ใช้วัตถุกันเสียเลยนะคะ แล้วก็ปราศจากกลูเตนและไขมันทรานส์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไขมันต่ำอุดมไปด้วยโอเมก้าสามและหกด้วยค่ะ น้องแมวที่บ้านนุ่นก็คือกินแซ่บมากทุกคนมารอตั้งแต่นุ่นยังไม่เปิดถุงแบบเฮ้ยนุชมีอะไรเขานั่นของแมวแมวรู้นะ เหล่าบรรดาทาสแมวทาสหมาก็สามารถเอาไปให้น้องเป็นรางวัลหรือว่าเอาไปให้น้องทานแบบว่าแก้เบื่อก็ได้นะทุกคนนุ่นเห็นแมวกินแซ่บแบบโหมันน่าอีทมากๆพิกัดเจ้าตัวฟรีได้นะคะ ทุกคนจิ้มตะกร้าตรงคลิปนี้ได้เลยนะคะ